สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลของเรา ก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าหลายคนก็คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับแม่ตั๊กที่กำลังเป็นกระแสข่าวโด่งดัง กรณีที่ลูกค้าของห้างเพชรทอง 2KN ซึ่งเป็นร้านทองของแม่ตั๊กกนกกร และป๋าเบียร์สามีได้มีการนำทองไปขายที่ร้านทองทั่วไป ปรากฏว่าร้านทองดังกล่าวไม่ได้รับ เนื่องจากไม่มีเปอร์เซ็นต์ทอง และไม่มียี่ห้อ
เกิดการ
ดราม่าล่าสุดเรื่องราว ดูเหมือนจะบานปลาย ยิ่งเฉพาะเรื่องทรัพย์สิน ลุกลามไปถึงการตรวจสอบเรื่องต่างๆของแม่ตั๊กและป๋าเบียร์ล่าสุดทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็จ่อเตรียมเรียกผู้ที่ร่วมไลฟ์สดกับแม่ตั๊กเป็นคนดังและดารานักแสดงให้เข้ามาชี้แจง และต้องดูถึงพยานหลักฐานข้อเท็จจริง ทั้งนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย เพราะบางคนอาจจะรู้หรือไม่รู้ต้องดูเป็นรายๆไป ว่าใครสมรู้ร่วมคิดหรือไม่ หากพบผู้ที่มาร่วมไลฟ์กระทำความผิดจริง ก็พร้อมที่จะแจ้งข้อกล่าวหาฉ้อโกงประชาชน แต่ก็ต้องดูที่พยานหลักฐานกันอีกต่อไป และวันนี้เราก็จะรวบรวมเหล่าดาราหรือคนดังที่เคยมาร่วมไลฟ์สดกับแม่ตั๊ก อันนี้เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราจะยกตัวอย่างขึ้นมา ล่าสุดเลยก็จะมีน้องแมงปอกับน้องผู้กันคู่รักที่เคยออกรายการโหนกระแส นาราเคลฟกระเทย ลิลลี่เหงียน แน็กชาลีและกามิน นูรัตกับครูไพบูลย์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไอซ์ปรีชยา นักแสดงนางเอกชื่อดัง หมอลำแพรวพราวแสงทอง เจ๊แมนเตี๋ยวกระเทย แก้มบุ๋ม เปิ้ลไอลิน ใบเตยสุธีวัน เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น จ๊ะนงผณี เก่งลายพาง ลีน่าจัง โอลิฟโตเกียวเนยกรอบ พิงกี้สาวิกา โมอามีนา และก็แพทณปภาก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
และ
ที่ได้ไปร่วมไลฟ์กับแม่ตั๊ก และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ